เอ้ยเล่าให้ฟังที่ไปไหนมามั่ง ไปไหนมามั่งเล่าสิโอ้โห สนุกไหม สนุกไหม สนุกไหมครับไปเที่ยววันนี้
คนไหนเจ้าชู้ คนไหนเจ้าชู้ฮะ คนไหนเจ้าชู้ เออ
เอ้ย
อืม เออ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เป็นเจ้าชู้เหรอครับ โอ้โห ไปไหนมา ไปเที่ยวไหนมา ฮะ ไปดูสาวมาเหรอ ฮะ ไปคุยกับสาวมาใช่ไหม ฮะ
โอ
ไปคุยกับ้พี่คนสวยมาเหรอ
โอ้
ใช่เปล่า พี่เขาชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร ฮะ คนสวยชื่ออะไร อืม เนาะ ชอบคนสวย เออ เออ ชอบ เออ ไปอีกเปล่า ไปเที่ยวอีกเปล่า ฮะ ไปเที่ยวอีกเปล่า อืม เหรอ อืม
โอ้เล่าใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย
อืม